สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะวันนี้นะคะสาวปานก็จะไปหานิกกี้มะเขือมงคลนะคะนี่นะคะ ก็ของพี่รักนะคะ ให้มานะคะนี่นะคะ กล่องนะคะเป็นอาหารนะคะของน้องหมานะคะ จากพี่สาวรักษ์นะคะ หรือพี่รักของเรานะคะที่ทุกคนรู้จักนะคะค่ะก็ว่าจะเอาไปให้หลายวันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ไปนะคะพอดีวันอาทิตย์โอ้วันวัน อาทิตย์เนาะ ไปแล้วพอดี แอดมินเพิ่นไปจำปาดงนะคะค่ะเสาร์หรืออาทิตย์นะแอดมินไปจำปาดงไม่อยู่นะคะ พอจันทร์อังคารนะคะ ก็เตรียมงานบวชนะคะ เตรียมงานบวชนะคะ ก็นี่แหละก็เพิ่งจะได้ไปนะคะ ต้องขอโทษในความล่าช้าด้วยนะคะที่ ไม่ได้ไปที่ไปช้านะคะ เตรียมงานบวชของหลานชายนะคะ หรือน้องชายนะคะก็ เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วก็จะไปนะคะไปนะคะ วันนี้นะคะ ไปหาก่อนนะคะค่ะ ไปหาให้อาหารก่อนนะคะ ก็น้องๆก็น่าจะมีอาหารกินอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปหาเพื่อนนะคะ ทีแรกก็ว่าจะฝากแอดมินไปนะคะแอดมินอ้อไปนะคะ แต่ก็ไม่ฝากดีกว่านะคะ เพราะว่าอยากทำคลิปด้วย อยากไปหาด้วยนะคะ จะได้มีอะไรไปล่อตาล่อใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะพี่รักนะคะอ่ะเดี๋ยวโบโบไปไหนแล้วโบโบไปเล่น ตมแล้วโบโบ อ่าไปไหนมานี่ฮึไปเล่นน้ำขี้ตมขี้โคลนเหรออ่ะขอมือหน่อย ไปหาพี่นิกกี้ก่อนนะ ไปหาพี่นิกกี้ก่อนนะคะ นะ อยู่บ้านนะ อย่าออกถนนนะ อย่าดื้อนะ นะ เดี๋ยวแม่ไปหานิกกี้ก็ขอมืออะไรจะกินอะไรคะ กินข้าวไหมล่ะ หืกินข้าวไหมคะ เดี๋ยวซื้ออะไรมาฝากเนาะ ค่ะ เดี๋ยวซื้ออะไรมาฝากนะ นี่ป้ารักบอกว่าแบ่งเอาก็ได้ถุงนึงว่ะ อืม แบ่งกับป้ารักไหมล่ะ แบ่งกับป้ารักไหม หืมขอแบ่งป้ารักไหม ป้ารักบอกว่าเดี๋ยวจะชงมาให้กินไหมว่ะ อืม ของหนู เพราะว่ามีอยู่สามถุงนะคะป้ารักบอกแบ่งให้น้องก็ได้ถุงนึงป้ารักบอก ขอแล้วขอแล้วขอแล้วเอาแล้วให้กินนะของพี่นิกกี้ปะ ใจอ่อนแล้วเอาไปมาก็
เขามา
ข่าวมาก็แวะเจอแม่พีนะคะ มาดูเห็ดแม่พีก่อนนะคะ แวะข้างทางแล้วก็ไปหานิกกี้เอาเลยจะได้อะไรกิน
กินข้าวเถอะปาน กินของเก่ามาก่อนมันหิวแล้ว
โอเคป้าเห็ดเจ้าทำไมได้เยอะจัง อือหือ เห็ดพึ่ง
สปานเห็นพุ่งข้าวอ่ะถ้าเอาเยอะเต็มตะกร้าก็เต็มนะ
พึ่งนี่นะ
ใช่แต่ค่อยมาเอาเพราะแทนบอกว่าอย่าเอาเหอะไปเอาเห็ดละโงกคนว่า
เหรอ อร่อยนะ เห็ดนี้ก็อร่อยอยู่นะเห็ดพึ่งอย่างนี้นะ
อืม ใช่พอก็มาก็หิวยังไม่เก็บเลยเห็ด
นี่ เหรอ ว่าจะขึ้นไปหาอยู่เมื่อเช้าปวดเนื้อปวดตัวก็เลยไม่ขึ้นไปหา
เห็ดละโงกก็พอดีเป็นเชื้อนั่นแหละอันน่ะสี่ห้าดอกอ่ะ
อืม เออพอได้แกงเห็ดละโงกมันหายาก แต่ก็ดอกใหญ่อยู่
พอ กินหลายปี
นี่ ว่างั้นแหละ จะเอามาทำอะไรมาอัดนี่เหรอ
เขาบอกว่าเอามาต้ม
เห็ดเนี่ย อืม ยายสมอนชอบนะเห็ดนี่นะ
บอก
ต้มต้มใส่น้ำมะขามบ่ใส่ใบมะขาม
คอก็ไม่เท่าไหร่อ่ะมันเขาทำยังไงไม่รู้จะไม่ขม
ว่างั้นแหละ ใส่ใบมะขามเอาอย่างนี้แหละทำอย่างนี้ต้ม
หืม ต้มใส่มะขามเหรอ
ใบใบใบมะขาม
แล้วมันจะไม่ไม่เปรี้ยวไม่ขมใช่ไหม
ไม่ขมแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ
เหรอ ฮะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ใบมะขามนะวะ
ใส่พอจ้ะ
บ่
นี่เห็ดผึ้งนี่อร่อยค่อยว่านี่
อืมไอ้พวกอันนั้นมันอึด
ใช่แต่เขาเห็นของป้าแชมป์ได้เยอะมากเลย
บ่เราเห็นแต่ห้อยห้อยตีนเขาเอา
เมื่อวานเห็ดนี้น่ะ เออได้เยอะมากจริงๆเต็มตะกร้าเลยเมื่อวานนี้เขาได้นะ
แม่นั่นน่ะ
อืม
เห็นยุ่งห้อยตีนเขาตัดตีนมันน่ะ
เนาะอืม จริงๆโอ้โหอันซอนเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านช่างใหญ่ก่อน
เอาไปดู
จะเอาอะไรไปให้นิกกี้ก่อน ดูบรรยากาศที่กกอกนะคะปะไปหานิกกี้กัน เสียงรถก็กวากกวากกวากอยู่ ดูบรรยากาศที่กกอกสวยไหมคะ เอฟ ซี ในมุมมองของ เอฟ ซี ฟ้า ที่กกอก อือหือ นิกกี้ มะเขือมงคล ว้าว เอามารับเลยเว้ยมีของมาฝาก โอ้ สงสัยพี่แอดมินไปธุระให้ลุงให้ป้าแน่เลย เฮ้ย มีของมาให้อยู่ป้ารัก เออมินมาอยู่นิกกี้ครับ นิกกี้ครับว่าถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยงั้นก็เพื่อนไปธุระให้ลุงให้ป้าแน่นอนเลยนี่ เอออย่าดีใจขนาดนั้น อ่ะขอจับหน่อย ขอจับหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาของมาฝากนะคะ ดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยนิกกี้บอกว่าโอ้ยน้องโตขึ้นมาก็ซนเข้านับวันนับวันเนาะนิกกี้บอก เดี๋ยวมาหาใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโทรหาพี่แอนก่อนสงสัยไปธุระให้ป้าวันนั้นก็ไปธุระนะคะ ช่วงนี้นะคะทำธุระนะคะต้องเคลียร์ครับผม ครับผม ครับผมเดี๋ยวมาหาใหม่นะ นะคะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะคะ นะคะ มะเขือมงคลก็ดีใจใหญ่เลย อืม มะเขือมงคลดีใจใหญ่เลย ว้าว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 มาจุ๊บกล้องมาจุ๊บ เอฟ ซี เหรอจุ๊บ เอฟ ซี เหรอฮะมะเขือมะเขือจุ๊บ เอฟ ซี เหรอจุ๊บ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  จุ๊บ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 น่ารัก น่ารักจริงๆนะแกเนี่ยน่ารักโตเร็วจังเลยโตเร็วจังเลยกินดีเดี๋ยวเอานมเม็ดมาให้นะแบ่งให้น้องกินด้วยนะถุงหนึ่งนะ เดี๋ยวมาให้พวกหนูใหม่อีกนะเดี๋ยวมาหาเดี๋ยวแม่แอนมา แม่แอนแม่อ้อมา จับมือหน่อยข้อมือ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  ข้อมือข้อมือเดี๋ยวมาฝาก เดี๋ยวมาฝากอืม เฮ้ย ยายดูนิกกี้ ฝนก็ตกด้วยนะวันนี้นะ ฝนตกแดดออกเห็ดละโงกก็เริ่มออกโอ้ยนะคะเดี๋ยวจะไปหาเห็ดละโงกอยู่นะวันนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาแต่เกิด อุบิเหตุขึ้นนะคะก็เลยไม่ได้ไปหาเห็ดละโงกเลยนะคะ ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะที่กกอกดูร้านกาแฟของพี่กินะคะก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ไปหมดแล้วนะคะร้านกาแฟ ร้านค้า ย้ายออกหมดแล้วนะคะ ดูบรรยากาศที่กกอกนะคะ <laughs> แอบมองแอบมองเรานะคะ ในใจบอกว่าอ้าเมื่อไหร่จะเข้ามาอาจารย์อยากกอด น้องหมาอยากกอดนะคะ เดี๋ยวพาเลาะดูบรรยากาศนะคะที่กกอกขี่รถเลาะอีกรอบนึงนะคะว่าบรรยากาศจะสวยงามแค่ไหนนะคะค่ะเดี๋ยว เดี๋ยว น้องแอนไปธุระนะคะไปธุระเดี๋ยวค่อยเสร็จนะคะเดี๋ยวค่อยมาอีก แวะกินกาแฟก่อนบ้านย่าชิ โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะขอสวัสดีค่ะ